ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จาก เพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ฟรี ระบบการแพทย์ทางไกล ดูแล 42 กลุ่มโรค พบหมอออนไลน์ ส่งยาถึงบ้าน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. เปิดทางเลือกให้ผู้ใช้สิทธิบัตรทองที่ป่วยเป็นโควิด -19 อาการไม่มาก หรือเจ็บป่วยเล็กน้อย 42 กลุ่มอาการ สามารถใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว พบหมอด้วยระบบการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซีน เพื่อลดความแออัดผู้ป่วยในโรงพยาบาล ผ่าน 3 แอปสุขภาพได้แก่ 1. แอปพลิเคชันคลินิกโดยคลินิกเฮลท์คลินิกเวชกรรมสอบถามเพิ่มเติม Line ID @clinic 2. แอปพลิเคชันหมอดีโดยชีวีบริรักษ์คลินิกเวชกรรมสอบถามเพิ่มเติม Line ID @modapp 3. แอปพลิเคชันซาลูเบอร์ MD โดยสุขสบายคลินิกเวชกรรมสอบถามเพิ่มเติม Line ID @smdthailand หลังจากพบแพทย์ออนไลน์จะได้รับคำแนะนำการดูแลสุขภาพและรับยารักษาตามอาการ จัดส่งยาถึงบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับ 42 กลุ่มโรคประกอบด้วย 1. ข้อเสื่อมหลายข้อ 2. ตาแดงจากไวรัส 3. ตาแดงจากไวรัสที่มิได้มีรหัสระบุรายละเอียด 4. ข้อเสื่อมโดยทั่วไปปฐมภูมิ 5. เนื้อเยื่ออักเสบ 6. วิงเวียนมึน 7. ปวดศีรษะ 8. อาหารเป็นพิษจากเชื้อแบคทีเรียอื่น 9. อาการท้องร่วง 10. กระเพาะและลำไส้อักเสบจากการติดเชื้อ 11. ไข้ไม่ทราบสาเหตุ 12. ความผิดปกติของระบบการทรงตัวของหู 13. โรคตากุ้งยิงและตุ่มอักเสบเรื้อรังที่หนังตา 14. การอักเสบของเยื่อบุตา 15. การติดเชื้อไวรัสที่มิได้ระบุรายละเอียด 16. กล้ามเนื้อเคล็ด 17. ติดเชื้อไวรัสไม่ระบุตำแหน่งที่เป็น 18. ข้ออักเสบข้อเดียวที่มิได้มีระบุรายละเอียด 19. เยื่อบุจมูกและลำคออักเสบเฉียบพลัน หวัดธรรมดา 20. ไข้ไม่ระบุชนิด 21. เวียนศีรษะบ้านหมุนเฉียบพลันแบบไม่รุนแรง 22. ปวดท้องช่วงบน 23 การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลันหลายแห่งพร้อมกัน 24 ลมพิษ 25 ปวดท้องและปวดอุ้งเชิงกราน 26 เยื่อบุตาอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 27 ลมพิษที่มิได้ระบุรายละเอียด 28 ปวดหลังส่วนล่าง 29 คออักเสบเฉียบพลัน 30 ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลัน 31 คออักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 32 การติดเชื้อทางเดินหายใจในส่วนบนแบบเฉียบพลัน 33 กระเพาะอาหารอักเสบที่มิได้ระบุรายละเอียด 34 อาการปวดท้องอื่นๆ และอาการปวดท้องที่ไม่ระบุ 35 ข้ออักเสบหลายข้อที่มิได้ระบุรายละเอียด 36 ต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด 37 เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้ที่มิได้ระบุรายละเอียดปวดกล้ามเนื้อ 38 เยื่อจมูกอักเสบจากการแพ้หรือการเปลี่ยนอากาศ 39 ข้ออักเสบแบบอื่น 40 ไซนัสอักเสบเฉียบพลัน 41 ไซนัสอักเสบเฉียบพลันที่มิได้ระบุรายละเอียด และ 42 การติดเชื้อโควิด-19 กลุ่มสีเขียวที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนสปสช.โทร 1330